สวัสดีชาว Anime Crusader ทุกคนนะครับ ก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ตามหน้าปกคลิปนะ เออเราจะมาแนะนำแล้วกันเนาะ เราจะไม่ใช้คำว่าสอนนะครับ เราจะเป็นคำว่าแนะนำกันแล้วกันนะครับ เออแนะนำวิธีในการทำตัวละครที่เป็นระดับ Crusader ของตัว map animecrusaders นะครับ ที่เพิ่งอัปเดตมาเมื่อวานนี้สดๆร้อนๆ แต่ว่าก่อนที่พวกคุณจะไปฟังกันเนี่ยนะครับ เออเราเรามาปรับความเข้าใจตรงกันก่อน ให้มันตรงกันก่อนนะครับ ก็หลังจากที่คลิปนี้ลงไปนะครับ เออผมไม่ไม่รู้ว่า dev เขาจะมีการปรับเปลี่ยนอะไรไหม หรือว่าอาจจะไม่ปรับก็ได้อ่าซึ่งในตอนที่ผมอัดคลิปเนี่ยผมใช้วิธีนี้ แล้วมันได้ผล เออก็คือมันทำได้นะครับ เออเพราะงั้นเนี่ย ถ้าหากว่าคลิปนี้ปล่อยออกไปแล้วลงไปแล้วเนี่ย มันเกิดมีการปรับเปลี่ยนไม่สามารถทำได้เนี่ย พวกคุณไม่ต้องมาด่าผมนะ เออเข้าใจตรงกันก่อนนะครับ ณ ตอนที่ผมอัดเนี่ยมันทำได้เนาะ เออเพราะงั้นเนี่ยในอนาคตเนี่ยไม่มีใครรู้นะครับ ว่าเขาจะปรับเปลี่ยนไหมหรือวิธีที่ทำอยู่ตอนนี้มันบั๊กไหมหรืออะไรนี้ก็ไม่ทราบเข้าใจตรงกันนะ เออถ้าหากว่าเข้าใจตรงกันแล้วนะครับ ก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์แล้วก็กดแชร์ให้ด้วยนะครับ เราไม่พูดพร่ำทำเพลงละไปดีกว่า ขั้นตอนแรกนะครับ ที่เราควรจะต้องเตรียมเลยก็คือ ตัวละครอย่างลูฟี่หรือก็คือตัว Sun God นั่นแหละนะไอตัว Sun God เนี่ยมันหาได้จากตู้ banner ก็คือตู้ special ตู้นี้ banner หนึ่งเฮ้ยมันล่องหนได้เหรออ่านี่นี่นะครับ ตัวแรกเลยเนี่ยตัว Sun God ที่เป็นลูฟี่ร่างนิกะเนี่ย อันนี้เราต้องเตรียมหนึ่งตัวแล้วนะอ่าหาได้จากตู้ banner นะครับ แล้วก็ต่อไปตัวที่สองตัวละครอย่างตัวไคโดเนาะที่เป็นตัวละครระดับเอ่อ secret นะครับอืมซึ่งไอตัวไคโดเนี่ยหาได้จากไหนใช่ไหมหาได้จากการลงอีเวนต์ตรงนี้นะครับเอ่อถ้าคุณเข้ามาในหน้าล็อบบี้เนี่ยคุณวิ่งตรงมาตรงกลางเลยนะครับ มันจะเขียนว่า New Year Event หรือก็คือหาตัว unit ที่มันเป็นตัวไคโดยืนหัวโดใส่หมวกแดงอยู่ตรงเนี้ยนะอืมเสร็จแล้วคุณกดคุยเข้าไปนะครับ กด continue นะเอ่อ continue แหละนะเสร็จแล้วคุณกด play เข้าไปนะครับไอโอกาสออกเนี่ยผมไม่มั่นใจนะครับว่ามันโอกาสออกเนี่ยกี่เปอร์เซ็นต์เนาะอาจจะเป็น ศูนย์จุดห้า หรือว่า หนึ่งเปอร์เซ็นต์ อันนี้ผมไม่ทราบนะครับ บอกไว้ก่อนนะเนาะถ้าคุณดวงดีคุณก็อาจจะได้เร็วนะครับ แต่ถ้าหากว่าเกลือแบบผมนะคุณโดนการันตีแน่ๆนะครับอืมซึ่งการันตีของตัวไคโดเนี่ยมันจะอยู่ที่ ห้าสิบ รอบ เน้นๆนะครับ ห้าสิบ รอบนะอืมตอนเนี้ยพอเราได้ตัวละครอย่างตัวไคโดที่เป็นตัว secret มาแล้วกับตัวลูฟี่ร่างนิกะที่เป็นตัว mythic มาแล้วนะครับ เราก็จะมาเริ่มทำ quest กันเนาะซึ่งเดี๋ยวผมจะขึ้นรูป quest ให้ดูตามนี้อ่าผมจะขึ้นค้างไว้เลยนะ ในระหว่างที่อธิบายอยู่นะครับ ก็เรามาเริ่มกันที่ quest แรกของมันเนี่ยก็คือก็คือเราต้องทำการ sacrifice นั่นเอง sacrifice ก็หมายถึงการสังเวยตัวละครนั่นแหละนะครับ ก็คือเอาตัวละครระดับ mythic ของเรานะครับ หรือจะเป็นตัวระดับ secret ก็ได้เหมือนกันนะครับ ที่ Evo แล้วเท่านั้นนะครับ ย้ำอีกครั้งนะครับที่ Evo แล้วเท่านั้นจำนวน ห้า ตัวละครเออก็คือ ห้า unit นั่นแหละนะครับแต่สังเวยไป ห้า ตัวเนาะทีนี้เนี่ยมันจะมีคำถามว่าอ้าวแล้วมันไม่มีจุดให้สังเวยเราต้องไปสังเวยตรงไหนครับพี่ใช่ไหมอ่ะวิธีในการ sacrifice นะครับ ก็เหมือนเดิมเลย อยู่ตรงล็อบบี้ตรงกลางเลยเนี่ย ตรงไคโดเหมือนเดิมนะครับ ตัว unit เดิมเลยนะครับอ่าเรากดคุยเข้าไปแต่ว่าเราจะไม่กด continue นะ มันจะมีคำว่า challenge ที่เป็นตัวอักษรสีแดงตามเมาส์ของผมวนอยู่ตรงนี้เนี่ยอ่าคุณกดคุยเข้าไปนะครับ พอกดคุยปุ๊บ ถ้าหากว่าคุณมีตัวละครแล้วนะครับ มันก็จะขึ้นว่า yes นะครับอ่าแต่เนี่ยของผมอ่ะผมเอ่อแปลงให้มันเป็น Crusader ไปแล้วก็เลยไม่มีนะเออพอคุณกด yes ไปแล้วเนี่ยนะครับ มันก็จะขึ้นหน้าต่างตัวละคร unit อย่างนี้ขึ้นมาเนาะเสร็จแล้วคุณก็มาเลือกตัวละครที่คุณจะเอา sacrifice ได้เลยเนาะหลังจากที่คุณคลิกไปแล้วเนี่ย มันจะมีอยู่ สอง ปุ่มให้เลือกมั้งเอ่อระหว่าง use กับ cancel นะครับ คุณก็กด use ไป แต่ว่าพอคุณกด use ไปแล้วเนี่ยนะเออมันก็จะ reset กลับมาหน้านี้เหมือนเดิม แล้วคุณก็ต้องกดอย่างนี้ใหม่นะครับ กดคุยใหม่เข้า challenge อย่างนี้ใหม่จำนวนทั้งหมดเนี่ยคือ สามสิบ รอบอ่ะบางคนอาจจะงงว่า เอ๊ะทำไมมัน สามสิบ รอบอ่ะ เมื่อกี้พี่บอกว่ามันต้อง sacrifice ตัว evo ห้า ตัว เอ่อทำไมคราวนี้มันบอกต้อง สามสิบ รอบอ่ะ จะบอกอย่างนี้นะครับ ก็มันต้องใช้ตัวละครนะครับ ระดับ mythic ขึ้นไปเนี่ยที่ evo แล้ว ห้า ตัวนะครับ อ่า อันนี้คือ quest แรกเท่านั้นนะครับ อืม ทีนี้เราก็ข้ามข้ามก่อนนะ ข้ามไปดู quest ที่สี่ quest ที่สี่เนี่ยก็คือการ sacrifice เหมือนกันเลย แต่ว่าการ sacrifice เนี่ยของ quest ที่สี่เนี่ยมันใช้จำนวน ยี่สิบห้า ตัวนะครับ แต่ว่าไอ้จำนวน ยี่สิบห้า ตัวเนี่ยเราไม่ต้องใช้ตัวละครที่มัน evo นะครับ เพราะว่าต่อให้คุณเอาตัวละครที่ evo แล้วมาสังเวยเนี่ยมันก็ไม่ได้นะครับ เพราะใน quest มันกำหนดเป็นเป็นแค่ว่าตัวละครระดับ mythic ขึ้นไปที่ยังไม่ evo นะครับ ย้ำอีกครั้งนะครับ ยังไม่ evo เท่านั้นนะครับ ยี่สิบห้า ตัว อันนี้คือ quest ในการ sacrifice เนาะอันนี้สอง quest แล้วนะเออซึ่งทั้งหมด ห้า quest เนี่ยคุณสามารถทำอันไหนก่อนก็ได้นะครับ ไม่ได้ fix ว่าต้องทำหนึ่งก่อนถึงจะมาสอง สองถึงจะไปสามนะครับ ไม่ใช่อย่างนั้นนะครับ คุณจะทำอันไหนก่อนก็ได้เหมือนกันนะครับ ทีนี้เรามาต่อกันที่ quest ที่สอง ซึ่ง quest ที่สองเนี่ยเราจะต้องใช้ตัวละครอย่างตัวไคโด แล้วก็ตัวลูฟี่ร่างนิกะเนี่ยนะครับสองตัวเนี้ยอยู่ในทีมของเรานะครับอ่าอยู่ในทีมตรงเนี้ยของเราเนี่ยนะครับ เอาเข้าไปเล่นใน map เอ่อหรือในด่านนั่นแหละนะครับอ่าไม่จำเป็นต้องวางก็ได้นะเออของผมเนี่ยผมก็เล่นแบบไม่วางนะมันก็ได้เหมือนกันนะครับจำนวน สามสิบ รอบนะครับ ต้องต้องเคลียร์ stage ด้วยนะเคลียร์ stage ให้ได้ สามสิบ รอบนะครับเออไม่ใช่เข้าไปแล้วออกเข้าไปแล้วออกนี่อันนั้นไม่นับนะครับ จะวางหรือไม่วางก็ได้เนาะแต่ถ้าเป็นส่วนตัวที่ผมแนะนำผมแนะนำให้วางนะเพราะว่า การที่จะ evo ตัวละครได้อย่าลืมนะครับ คุณทำ quest แล้ว คุณมีของ evo แล้ว ไม่ใช่ว่ามันจะ evo ได้ทันทีนะครับ คุณต้องไปเก็บ take ดาวก่อนเนาะ เก็บ take ดาวเนี่ย เราต้องไปเก็บเอ่อ take ดาวให้กับตัวไคโดของเราที่เป็นระดับ Secret เนี่ยนะครับจำนวน ห้าพัน take ดาว พอ quest ที่สองเนี่ยคุณเอามาเล่นคู่กันแล้วเนี่ยจำนวน สามสิบ รอบเนี่ย มา quest ที่สาม quest ที่สามเนี่ยก็คือการเล่นอีเวนต์นั่นแหละนะครับ อีเวนต์ก็คือเช่นเคย นี่ไงไคโดหมวกแดงยืนหัวโดตรงนี้ตรงล็อบบี้เนี่ยนะครับ เข้าไปเล่นนะครับจำนวน ยี่สิบห้า รอบ ฟังไม่ผิดนะครับ ยี่สิบห้า รอบ พอคุณเล่นครบแล้ว เราก็จะเหลือ quest สุดท้าย ซึ่งไอ้ quest สุดท้ายเนี่ย คุณจะต้องเข้าไปเล่นเอ่อ Legend Stage ของ Samurai Island เนาะถ้าถามว่า Legend Stage อยู่ตรงไหน อยู่หน้าเพนะครับ วิ่งเข้าตู้ล็อบบี้มุมบนขวานะครับที่ผมเอาเมาส์วนตรงเนี้ย เออเนี่ย มันจะมีคำว่า Story กับ Legend เนี่ยข้างๆเนี่ยนะครับ คุณคลิกเข้ามาคำว่า Legend เนี่ย อืม เนี่ยเสร็จแล้วคุณมาคลิกที่ Samurai Island นะครับ เอ่อ ก็คือ Legend สุดท้ายตรงเนี้ย คุณจะเล่นด่านไหนก็ได้นะครับ เนี่ย ตั้งแต่หนึ่งถึงสามเนี่ย ให้มันครบ ห้าสิบ รอบ ทีนี้เราจะมาดูของ Evo กันเนาะ เพราะว่าหลังจากที่คุณทำ quest ครบไปแล้วนะครับ อ่า quest พวกนี้ครบไปแล้ว มันจะมีของ Evo ของตัว เอ่อไคโดเนี่ย เข้ามาอยู่ใน item ของคุณนะครับ ซึ่งก็คือเป็น เอ่อ ของ Evo ที่มันชื่อ Spiky เอ่อ Spiky นี่แหละ ก็คือเอาง่ายๆคือกระบองไคโดอ่ะ ถ้าใครดูวันพีซก็น่าจะรู้นะครับ เอ่อ กระบองไคโดอ่ะ ทีนี้สิ่งที่คุณต้องเตรียมต่อไปก็คือหิน stone เนี่ย ไอ้พวก Fire Stone พวก Fire พวก Earth เนี่ยนะครับ คุณเตรียมไว้ไอ้พวกหินพวกเนี้ยเนาะ แต่ถ้าหากว่าคุณเล่น Legend Stage จำนวน ห้าสิบ รอบเนี่ย คุณก็จะ drop ไอ้ตัวนี้มาด้วยเนาะ Elemental Stone นะ เออ โอกาสออกเนี่ย สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ นะครับ คุณก็มากดใช้อย่างนี้ได้เลยนะครับ มันก็จะเป็นการสุ่มตัว stone นะ ก็คือเอาไว้สำหรับ Evo ตัวนั่นแหละนะ อันนี้คืออย่างแรกนะครับที่คุณต้องเตรียม ต่อไปอย่างที่สองนะครับ ก็คือทองของเรานะครับ เอ่อ ทองของเราเนี่ย การ Evo ตัวละครเป็น Crusader เนี่ย มันต้องใช้ สองแสนห้าหมื่น ทองนะครับ ย้ำอีกครั้งนะ สองแสนห้าหมื่น ทองนะครับ ทีนี้ของต่อไปที่คุณต้องเตรียมก็คือไอ้พวกนี้เลยนะครับ ที่มันเป็นคอเนี่ย อ่า ไอ้คอสีเขียว อ่า สีฟ้า แล้วก็สีแดง อันนี้นะครับ หาได้จากไหนใช่ไหมก็เช่นเคยนะครับ จาก Legend Stage นั่นเองนะครับ ใช้สีละ สิบ อันนะครับ ย้ำอีกครั้งนะครับ ใช้สีละ สิบ อันเนาะ นี่ อ่า ถ้าเป็นสีฟ้าก็ act ที่หนึ่งนะครับ แล้วก็เรียงกันไปเลย สีเขียวก็ act สอง สีแดงก็ act ที่สามนะครับ ทั้งสามอันนี้ใช้สีละ สิบ อันนะครับ พอคุณได้หินครบแล้ว ได้ stone ครบแล้วนะครับ คุณก็กลับมาหน้าล็อบบี้เหมือนเดิม วิ่งมาหาตัวไคโดหมวกแดงของเราเหมือนเดิมนะครับอ่าเสร็จแล้วคุณคุยเข้าไปกด continue นะครับ แต่คราวนี้คุณยังไม่ต้องกดเล่นนะ คุณมาที่หน้า shop ก่อน พอคุณมาที่หน้า shop แล้วนะครับ คุณดูสังเกตตรง Holiday Token ของคุณนะครับว่า Holiday Token ของคุณเนี่ย มันมีถึง สามหมื่น ไหม ถ้ามีไม่ถึงคุณก็ต้องไปกด Play หรือคือเล่นนั่นแหละให้เก็บให้ได้ สามหมื่น นะครับ เพราะว่าคุณต้องมาซื้อหมวกฟางตรงนี้นะครับ หมวกฟางที่เป็นระดับ Secret ตรงนี้นะครับ ซึ่งมันใช้ Holiday Token เนี่ย สามหมื่น ของ Evo ของเราเนี่ยน่าจะครบแล้ว แต่บอกอย่างนี้ก่อน ใครที่ยังไม่ได้ไปเก็บ Take Down เนี่ย แนะนำให้ไปเก็บ Take Down ก่อน เอ่อ ก่อนที่คุณจะ Evo เนี่ย คุณควรเก็บ stat ก่อน เอ่อ พอคุณเก็บ Take Down แล้วนะครับ คุณมาดูตรงนี้ เอ่อ การ re stat นั่นแหละนะครับ เอ่อ ถ้าหากว่า Worknet ของคุณเนี่ย มันขึ้น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ตามภาพของผมเนี่ย คุณก็กด roll all ได้เลยนะครับ ซึ่งมันจะเป็นการสุ่ม stat นะ ก็คุณจะได้อะไรก็แล้วแต่นะ แต่ว่าถ้าใครซีเรียสเรื่อง stat ก็สามารถทำ stat ก่อนแล้วค่อยไป Evo ก็ได้ แต่ของผมผมไม่ได้ซีเรียสนะ ของผมแค่เป็น S ขึ้นไปผมก็พอใจแล้วนะครับ ไม่จำเป็นต้องเป็น Triple S นะ พอคุณพอใจกับ stat ของคุณแล้วนะครับ คุณก็มากด Evo ตัวละครได้เลยนะ เอ่อ กด Evo ปุ๊บมันก็จะมี cutscene เด้งขึ้นมาเป็นมังกร แล้วมันก็จะเด้งปุ๊บมาเป็นอย่างนี้ อืม แค่นี้แหละครับ จบเลย เสร็จแล้วคุณก็จะได้ตัวละครระดับ Crusader ของ map animecrusaders มาเล่นนะครับ เพื่อเป็นการยืนยันอนาคตใหม่ของคุณนะ โอเค ก็ถ้าหากว่าคลิปนี้มีประโยชน์เช่นเคยนะครับ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์แล้วกดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับเจ้าของช่องนะ เอาให้มันถึง หนึ่งพัน ไม่ถึงนาทีให้ตายเลยโรบิน ถ้าหากว่าผมลืมพูดตรงไหนไป ผมพูดอะไรผิดพลาด เออ ก็ขอประทานอภัยด้วยนะครับ แล้วก็อันไหนที่ผมลืมพูดหรือลืมบอกไปเนี่ย ก็สามารถคอมเมนต์บอกผมได้นะครับ เออ บางครั้งเนี่ยผมอาจจะลืมนะ ซึ่งจริงๆแล้วอ่ะผมอัดคลิป เอ่อ อัดคลิปตอน ตอนที่ตั้งแต่ Evo ไว้เลยนะ แต่ว่าไอ้คลิปนั้นน่ะ ไฟล์เสียงมันหายนะ เราก็เลยต้องลบทิ้งแล้วก็มาอัดใหม่ ซึ่งการอัดใหม่เนี่ย เออ มันก็ต้องไปทำตัวละครตัวละครไคโดใหม่ใช่ไหม ซึ่งมันเสียเวลานะครับ ผมก็เลยอ่ะมาอธิบายแบบสดๆให้ฟังเลยนะครับ อาจจะมีรูปประกอบด้วยนิดนึงนะ เออ อย่างที่บอกไปเมื่อกี้นะครับ ก็ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย